สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงคนเกิดวันอังคารนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน 2566 ค่ะ ทั้งในเรื่องของการงานการเงินและความรักนะคะ เรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ได้มาครบแล้วค่ะ 12 ใบ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นการดูคร่าวๆนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารสำหรับใครที่อยากจะดูแบบเจาะลึกนะคะ วันเดือนปีเกิดก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้นะคะ ทักไลน์มาได้ค่ะ ตามลิงก์ที่ให้ไว้ข้างล่างคลิปนี้นะคะ ใบแรกนะคะหนุมานกับนางเบญจกาย ใบที่ 2 กุมารทอง ใบที่ 3 พระขันธกุมารค่ะ ใบที่ 4 นะคะ พระนางสุพรรณมัจฉา ใบที่ 5 เทพพระอังคาร ใบที่ 6 ทศกัณฐ์ออกรบ ใบที่ 7 นะคะ เมขลากลามสูรค่ะ ใบที่ 8 พระศิวะ ใบที่ 9 ไก่ทองปราบชาละวัน ใบที่ 10 เทพบุตรยุติธรรม ใบที่ 11 ท้าววิรุฬหกค่ะ ใบที่ 12 ไพ่พระเทวฤาษีนะคะ สำหรับคนวันอังคารนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2566 นี้นะคะ ค่อนข้างวุ่นวายเลยทีเดียวค่ะ ดวงโดยภาพรวมเนี่ย ไพ่หนุมานนะคะ หนุมานกับนางเบญจกายค่ะ ก็แบบระมัดระวังนิดนึง คุณเป็นคนเก่งค่ะ คนวันอังคารนะคะ การที่ทำอะไรรวดเร็วนะคะ หรือการตัดสินใจอะไรแบบด่วนๆเนี่ย ให้ระวังนิดนึง อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆใช้สติพิจารณาตรึกตรองนะคะ ไพ่พระเทวฤาษีเข้ามาเนี่ย ในเดือนนี้ก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถ แต่ว่า ขอให้ใช้แบบสติปัญญาในการคิดพิจารณาให้รอบคอบนิดนึงค่ะ เพราะว่าไพ่พระอังคารเทพพระอังคารขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนนี้ไพ่ประจำตัวของคุณมาแล้วค่ะ คนวันอังคารเนี่ยคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจสูง คุณอยากทำอะไรแล้วอ่ะ คุณตัดสินใจอะไรแล้ว คุณจะ ทำอย่างเต็มที่นะคะ เพื่อที่ จะให้มันประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะ คุณค่อนข้างใจร้อนนะคะ ก็ขอให้ใจเย็นๆ ปัญหาอุปสรรคสำหรับเดือนนี้คือคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจอะค่ะ สิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณคาดเอาไว้ สิ่งที่รอคอยนะคะ คุณรู้สึกว่า มันยังไม่สำเร็จเท่าที่ควรนะคะ ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อย ทุกอย่างเลยคุณเป็นหลักนะคะ ท้าววิรุฬหกขึ้นเนี่ย ไพ่เสาหลักทั้งในเรื่องของการงานหรือการดูแลคนในครอบครัว การเงินนะคะ คุณเป็นหลักเลยในช่วงเดือนนี้ คนวันอังคารก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะ สำหรับคนในครอบครัวเนี่ยให้การดูแลช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีนะคะ ไพ่พระนางสุพรรณมัจฉา ได้รับการดูแลเอาใจใส่กับคนในครอบครัวเป็นอย่างดีนะคะ หรือใครที่ทำงานเป็นทีมในช่วงเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ว่า ก็จะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้มีความรู้ความสามารถที่เข้ามาร่วมงานกับคุณนะคะ ในเรื่องของการงานในเดือนนี้นะคะ คนวันอังคาร มีเรื่องให้ตัดสินใจ มีทางให้เลือก มีช้อยให้คุณเลือกค่ะ บางคนนะคะ อาจจะรอคอยการเซ็นสัญญานะคะ มีคู่แข่งเข้ามานะคะ ในช่วงเดือนนี้ แต่ว่าคุณเป็นคนเก่งค่ะ คุณจะได้รับงานนะคะ ที่คุณกำลังคาดหวัง หรือคุณกำลังพิจารณาอยู่ว่าคุณจะรับงานไหนดี ซึ่ง งานที่คุณจะได้รับเนี่ย มันต้องผ่านการฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา มีคู่แข่งเข้ามาให้คุณแบบ วิตกกังวลใจอะค่ะ แต่คุณก็สามารถเอาชนะได้นะคะ สำหรับเดือนนี้ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงการเดินทางนะคะ ก็ขอให้ค่อยๆใจเย็นๆนะคะ ในการขับรถขับราก็ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ระมัดระวังอุบัติเหตุนะคะ ที่เกิดจากการเดินทางหรือการได้รับแบบการทำงานที่อาจจะโดนของมีคมเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้ค่ะ ที่เกิดจากความใจร้อนนะคะ แล้วก็ การที่บางคนถูกผู้ใหญ่กดดันนะคะ ไพ่พระขันธกุมารเนี่ยเตือนสติของคนวันอังคารว่าขอให้คุณลดทิฏฐิมานะของคุณลงนะคะ ในเดือนนี้ ค่อยๆใจเย็นๆนะคะ อย่าเพิ่งมีปัญหากับผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินเนี่ย การเงินในช่วงเดือนนี้ก็ค่อนข้างใช้เงินเก่งนะคะ คนวันอังคารเดือนนี้มีเงินเข้ามาเยอะก็มีเรื่องให้จับจ่ายเยอะ โดยเฉพาะ ซื้อความสุขกับความสวยความงามหมดไปกับของสวยๆงามๆ หรือว่าของใช้ที่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่อะค่ะ เดือนนี้คุณจะหมดเปลืองไปกับของใช้จุกๆจิกๆนะคะ มีเงินเข้ามาตลอด แต่ก็ ไม่ค่อยเก็บอะค่ะเดือนนี้มีเรื่องให้ใช้จ่ายนะคะบางคนอาจจะมีเกณฑ์ ซ่อมรถนะคะ มีต้องเสียเงินในเรื่องของการซ่อมรถนะคะแล้วก็เรามาดูในเรื่องของความรักค่ะความรักคนวันอังคารบางคนอาจจะพบรักทางโซเชียลนะคะในช่วงเดือนนี้สำหรับคนโสดมีเกณฑ์นะคะมีคนเข้ามาพูดคุยนะคะและกำลังตัดสินใจอยู่นะคะว่าจะเลือกใครดีมีหลายคนเข้ามาพูดคุยนะคะเข้ามาให้คุณเลือกนะคะสำหรับคนมีคู่ก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะการทะเลาะขัดแย้งแบบ บางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะระมัดระวังอารมณ์อีโก้ของคุณนะคะ มีการขัดแย้งกันในเรื่องไม่เป็นเรื่องกับคู่นะคะ ก็ภาพรวมแล้วนะคะในช่วงเดือนนี้ ค่อนข้างเหนื่อยนะคะคนวันอังคารแต่ปัญหาต่างๆเนี่ยคุณสามารถจัดการได้อยู่แล้วค่ะ ไพ่พระเทวฤาษีนะคะคนวันอังคารในช่วงเดือนนี้คุณเป็นคนเก่งนะคะคุณสามารถเอาชนะกับปัญหาต่างๆหรือคุณสามารถตัดสินใจบางคนนะคะมีคู่แข่งเนี่ยไม่ว่าคู่แข่งจะมาขนาดไหนเนี่ยคุณสามารถปราบได้อยู่แล้วค่ะคนวันอังคารก็ขอให้ พบเจอแต่เรื่องที่ดีเข้ามานะคะปัญหาอุปสรรคต่างๆขอให้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ